โอ้ยรถล้างใหม่ๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับเป็นคนเดิมเพิ่มเติมกับความหล่อนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมจะมาแกล้งพ่อกันนะครับ การแกล้งในครั้งนี้จะมีพี่สาวผมร่วมมือด้วยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะแกล้งพ่อในวันนี้นะครับ ก็คือเชือกนะครับนี่ครับ นี่เลยเชือกนะครับ ผมจะเอาเชือกไปมัดรถไถคันนี้ให้เป็นมัมมี่เลยนะครับ เพื่อแกล้งพ่อให้สำเร็จนะครับ เริ่มกันเลย
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มัดเชือกเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเลอะเทอะมากผมไม่รู้ว่าพ่อผมจะเป็นยังไงนะครับ การแกล้งจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามไปติดตามได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องแอบไว้นะครับ ตอนนี้พ่อผมก็ได้ไปนาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งกล้องแอบไว้นะครับ มาดูกันว่าพ่อจะเป็นยังไง
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพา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 มพะรำพาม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 พะรำพัมพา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 มพะรำพัมพามพามพาม
นั่นเปมผู้ใดมาเฮ็ดหยังวะโอ้ยรถล้างใหม่ๆเปมเอาหรือเปล่าฟังไปใส่หมดวะโอ้ยบาทนี่เฮ็ดจังไดน้อเซ็งเลยวะเฮ็ดอีหยังแอร์ให้บ่โอ้ยตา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 ยแก้จังไดล่ะนี่แบบนี้น้อบาดนี่โอ้
ไปเฮ็ดบ่
จักผู้ใดเฮ็ดพอมาแต่หน้าเมื่อกี้ผู้ใดเฮ็ด
แม่
ผู้สาล่างกับเปื้อนคือเก่า
ไปมาเฮ็ดบ่ไปบ่ได้เฮ็ดเด้ อุ้ย ไปมาเอ็ดวันนี้ อุ้น่ะ ปานมัมมี่ดูดูเนี่ย
ไงแล้วอันนั้นเลยเฮ้ย
ตอนนี้แผนการแกล้งพ่อของผมก็ได้สำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อของผมกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะรอยพ่อกันนะครับ ผมขอตัวลาไปแกะเชือกให้พ่อก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย